สวัสดีครับ เพื่อนๆครับวันนี้มีศึกครับผม
ศึกอะไรโป
วันนี้ พอดีมีคนเขาเจ็บตารอบที่แล้วอ่ะ เลยมีนัดล้างตา เดี๋ยวพาไปดูครับด้วยว่าวันนี้ผมอ่ะจะไปล้างตาใครเอ้ย ใครจะมาล้างตาผมวันนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเจอกัน
ไป
พร้อมไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้วครับ
ฮัลโหลชุบ ครับกำลังไปครับชุบ
อาจูอาจีอาจูเจ
ครับผมครับครับ
นี่ขนาดโทรมาตามเลยเหรอ
ใช่อะดิเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวไปดูกันใครโทรมาตามผมเดี๋ยวไปถึงถิ่นเลยวันเนี้ย
โอเค
ถึงแล้วนะครับทุกคน วันนี้เรามาบุกออฟฟิศแฟร์เวย์โฮมของโปรชุบกันฮะ
ใส่เม็ดก่อนแล้ว
ให้โปรชุบได้ ล้างตาหน่อยครับว่าจะรอดหรือไม่รอดวันนี้เราไปออกรอบในห้องซิมเลยครับเวลามีน้อยครับไปครับ อุปกรณ์เยอะแยะไปหมดฮะ
โอ้รถสวยจัดคลาสสิกเหมือนรองเท้าเลย
พลุงพลังนิดนึงฮะ เอาคุณปู่ครับนี่ก็ ฮะ มาออกรอบ
อืม
วันนี้เราออกรอบในห้องซิมเราก็ต้องพกนี่ครับอุปกรณ์มาเลย เยอะเป็นพิเศษ ไปครับเพื่อนๆ ผมจะรอดหรือผมจะซุยวันนี้ โทรตามถึงบ้าน โอ้สองสามรอบ
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี โอ้โห อัดกล้องตั้งแต่นี้เลยนะ
โทรตามเลยโทรตามตั้งแต่บ้านนี่ ไปฮะ
เชิญเชิญนะ
โอ้นี่บุกออฟฟิศ
เชิญครับ
ดูคนเช็ดเท้ายัง
โอ้โห
แฟร์เวย์โฮมเลยดู
ย
สวยงาม
เชิญโปรหนึ่งฮะ
ฮะครับผมเฮ้ย นี่ซ้อมรอเลยอ่ะ
ไม่ได้วันนี้เราเจอโปรชิน
ซ้อมรอเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจัดอ่าเบฮิล
เก้าหลุม
เบฮิลสักเก้าหลุมนะ
ได้ฮะ
จัดไป สนามแบบพีจีเอทัวร์เลย
โอ้เบฮิวนี่
Arnold Palmer Invitation
ไม่ต้องบินไปเลยนะ
อ่าเดี๋ยว
จัดกันในห้องซิม
เราจัดที่นี่แหละ Fairway Home เก้าหลุม เก้าหลุมสุดท้ายของสนามกอล์ฟ Bay Hill ครับ
อ่า
เวลามีน้อย ไปครับ น้ำยาล้างตาเหลือนิดเดียวด้วย ไปครับ
ได้
เอาโปรชุบก่อนเลยฮะ
ผมก่อนผมก่อนผมก่อน
ไปฮะ ไปฮะ
ครั้งที่แล้วนะครับที่ชาเทียมสอยดาวโปรหนึ่งต่อผมสองรอย ผมเละเลย วันนี้ <coughs> ห้องซิมบ้านผม ผมขอแค่รอยเดียวพอ
รอยเดียว
หนึ่งรอยพอ
รอยเดียวให้เกียรติเจ้าภาพเป็นไง
<laughs> เล่นแบบ match play นะไม่ใช่
นะฮะ
stroke play match play
สนามในบ้านขอรอยเดียว
วันนี้จัดไป
ราคาเดิมนะวันนี้ราคาเดิม
ราคาเดิมราคาเดิมโหนี่ลมแรงมากเลยนะ
จัดไปครับ
พอ
โอ้โห
เฮ้ยล้น โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห ไหนไกลไปป่ะเนี่ยโป
ล้นเลย
โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนี้ได้แครี่สองร้อยเจ็ดสิบไม่ใช่ขนมแล้วนะเนี่ย เกี่ยวยากแล้วเนี่ย ไปแล้ว
เฮอร์คิวลิสบอกแล้วให้ตี on
เฮ้ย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 
นี่ไปที่เดียวกันเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยที่เดียวกัน โอ้โห
กินกันไม่ลง
โอ้โ
กลัว
จริงๆ
ห
ไม่เขากลัวเราโกงไงกลัวเราเก็บลูก
เออเราตามไปดูดิ
ตามไปดูเลยจ้า
โอ้โห
กลัวเหงา
เออ
เฮ้ยมันไม่เลี้ยวผมโอ้โห
เอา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 
ไม่เลี้ยวเลยครับ
รอยแรกก็หายไปแล้วครับผมอืมอย่างนี้ต้องเอาแค่ออนร้อยสองหลาอุ้ยแต่มันขึ้นเข่าเยอะนี่
อืม
ไม่ไม่ได้ต้องตีห้าสิบสองจิ้มจิ้มไปเราจิ้มจิ้ม
ทะลุมาโบกี้เท่ากันนะ
อุ้ย
อืมสวยอ่ะ
อุ้ย เฮ้ย
เข้าธงเลยอ่ะเฮ้ย
โอ้โห
โอ้
โอ้โหเออหลุมแรกก็ไปแล้วครับสิบฟีตนี่ยังไง
ก็ประมาณสามเมตร
บอกก่อนเจ้าภาพเราเล่นแบบไหนบอกก่อนบอกท่านผู้ชมก่อน
เราใช้โหมดเรียกว่า player design นะครับขึ้นกรีนปุ๊บเราจะมาพัตต์แบบ manual เลยนี่
นี่
พัตต์ให้ลงหลุม
นี่ แล้วดูหลุม
แต่ทีเด็ด
ดูหลุมเขา
ดูหลุมไฮไลท์ไฮไลท์ดูหลุมฮะดูหลุมโอ้โหสภาพ
หลุม
ทำไมมันเล็กขนาด
นี่เขาเรียกว่า small hole อะ ไม่ใช่ small room
Bathroom hole
มาโล
นะเออนี่ small hole โอ้โหทำร้ายมากเบอร์ดี้เบิ้ลมะเนี่ย
Bathroom hole เบอร์ดี้เป็นเป็น match play ฮะ match play
โอ้โหผมอยากกับเบอร์ดี้เบิ้ลอย่างเดียวเลย
รอยแรกก็ไปแล้ว
นะฮะ อุ้ย
เฮ้ยทำไมโปรพัน
อุ้ยทำไมลายเยอะอย่างนั้นน่ะ
กิฟแล้วกิฟแล้วพอสองพันพอ
โอ้โห
บ้านผมบ้านผม
โอ
โอ้โห
คุณต้องอ่านลายด้วยนะมันไม่ใช่
้
ผมไม่รู้ลายอ่ะ
ตรง
นี่
ตายห่าแล้วโอชุบครับชิปต้องชิปไปวันพัดนะฮะถึงจะเสมอผมอ่ะเฮ้ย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 
ดูดีดูดี
โอ้โหสนามในบ้านของจริง
ผมยังมีการบ้านอยู่ฮะสี่ฟีตสี่ฟีต
อ้าวเมื่อวานไม่ได้ทำเหรอนี่จริงจังถึงขนาดตั้งลายเลยเหรอ
ต้องตั้งลายฮะมันมีลายสนามผม
หลุดแล้วมันจะแย่นะ
ลูกนี้มีขวาปาก
อ่ะขวาปาก
อุ้ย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 เกือบ
อุ้ย ของจริงของจริง
โอ้โห
เกี่ยวเร็วเกี่ยวลม
อื้อหือเกือบไป
ตรงนี้ขวาป่าจริงนะฮะ มันไม่มีหรอตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำ
สวยไหมน้ำ
เฮ้ยเฮ้ย
สวยงาม
อยู
เฮ้ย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 
มากโอ้ลูก่นี้
โอ้โห ลูกแรกก็กินแล้ว
เล็งขวาหน่อยเล็งขวาหน่อย
ผมคอยดูลายให้
แคดดี้กิติมศักดิ์ฮะ
คอยดูลาย
เล็งเล็งเกือบบ่อทรายเลยน้ำปล่อยขวาขวา
นี่ครับ
อ๋อเละ
นิดนึงขวานิดนึง
มาแล้วฮะแคดดี้กิติมศักดิ์ครับผม
อ่ะพอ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 
แคดดี้ที่นี่ไม่ต้องแบกถุงกดอย่างเดียว
กด
ใช้นิ้วอย่างเดียว
ลักษณะเหมือนตกน้ำ เหมือนตกน้ำไงไม่รู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ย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  จู โอ้โห
หัวมันฝังเข้าไปในน้ำ
โอ้โห หนึ่งรอยหายไป Arnold Palmer Invitation เราไป
คุ้มจัด
พี จี เอ ไม่ได้เราก็ล่อในนี้แหละครับ เฮ้ย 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 อย่าบอกนะว่า save par ได้อ่ะ
มันไม่เลี้ยวตามลมเลย มันไม่ตามลมไปเลยเลี้ยว
หวานเจี๊ยบ game plan match play เลยนะ เป็นวิธีการเล่น match play ที่ถูกต้องนะ พอเวลาคู่ต่อสู้เราตกน้ำไปแล้วเนี่ย เราต้องเล่นให้ปลอดภัยที่สุด
ตกน้ำตามคู่ต่อสู้
เราต้องเล่นให้ปลอดภัยที่สุด นี่น้ำนี่หนีไปเลยโบกี้ก็ชนะแล้ว ขนมกรุบหลุมนี้
น็อตโหดรูปให้ดูหน่อย
จัดไปครับ
โหสวยว่ะโป
แค่นี้ครับ แค่นี้ แค่นี้ครับทุกคน
โอ
โอ้โ
้
โอ้โห
ห
มันจบแล้วครับนาย มันจบแล้วครับ หายไปแล้วครับหนึ่งรอย โอ้โห ขวาไม่พอจริงว่ะ
โอเคโอเคกิฟครับกิฟครับ
โอ้โห
ผมชิปลงผมยันถูกไหม
อะไรนะ
ชิปลงยันนะ
ชิปลง คุณยังจะเอาชิปลงอีกเหรอ ตีช็อตแรกก็ตกน้ำไปแล้วคุณยังจะชิปลงยันผมอีก โอ้โห
ลูกนี้สามสิบสองหลา
นี่
ลายขวา
อืม
ขวาซ้ายขวาสามหลุมครับขวาสามหลุม
นี่ถ้าแม่นขนาดนั้นทำไมลูกแรกตีตกน้ำได้ไงครับ ทำไมครับเนี่ย เฮ้ยลูกนี้แอบสวยอะเนี่ย
ขวาสามหลุมขวาสามหลุม
แอบสวยอะเนี่ย แอบสวยอะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
เสียใจด้วยครับ
โอ้โห
โอ
โปร
อะไรพี่
้
โอ้โห เสียใจด้วยครับโปร
โอ้โห
เสียใจด้วยฮะ ตอนนี้ผ่านไปสองหลุมแล้ว
ไอ้แล็กซี่ทอมสันใช่ไหม
all square all square
ใช่ น้องแม่มคัด
หนึ่งรอยหายไปแล้ว
คาร์ลอนม้วนเลย
โอเค
ไปครับพาห้า
สวยครับ ไรที่สิบ
เอ้ยเอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
สามร้อยสิบสามหลา
สามร้อยสิบสามหลาครับผม
โหดจริง
โอ้โห
กางเกงเลอะขี้หรือเปล่าครับเนี่ย
อุ้ย
แบ่งขี้แตกเนี่ย
เออผมก็ว่าแฉะๆนิดๆว่ะ
อุ้ย
โอ้ขวาว่ะ ทีนี้กลับแล้ว
อยู่
เอา เอาไปห้าสิบ ขิงอะตีกอล์ฟบ้านนี้แสบคอมาหิวน้ำ
อ๋อโอเค อ๋อ
อุ้ยนี่สปอนเซอร์ใจดีครับขอบคุณ
อุ้ย
น้ำสิง ดื่มทุกวันนะลื่นลื่นคอหวานเจี๊ยบ
ระวังเมานะโปหมดแก้ว
ฟินขนาดนั้นเลย
เย็นเย็นเย็น จะสู้สองออนเปล่า
ไม่ถึง
ถึงเปล่า
ผมสามออนวันพาร์ทพอ
สองร้อยห้าสิบเองนะ
แล้วมันชา อืม
เฮ้ยโคตรสวยอ่ะ
โอ้นี่ตีขวาหมดเลย
โคตรสวยอ่ะ
ทรายพอดีอ่ะ
น่ากินแล้วลูกชิปเก่ง
เอา
เอา
ชิปไปลงทำไงเนี่ย
หุย
อุ้ยนี่ถึงแล้วเนี่ย
ทำไมไกลจังอ่ะ หุยทำไมคุณ
ไม่สองร้อย
บิด
อ๋อมีบิดนิดนึง
บิดช่วย
เอวเกือบขาดเมื่อกี้ สองร้อยสิบสี่
รอบเมษายน
เหลือสองร้อยยี่สิบ เหล็กสี่ไปครับเพื่อนๆหลุมนี้ต้องเผด็จศึกแล้ว
ตาย
เผด็จศึก ลมซ้ายขวาเหรออุ้ยตามลมนี่ว่าไม่ได้ไม่ได้ต้องเหล็กห้าเราตีให้ขอบกรีนพอ ใครว่าเหล็กสี่ผมตีเหล็กห้าเองโป
โอ้โห
เฮ้ย
ออนเลยอ่ะ
อุ้ยเบา
โอ้โห
โอ้โห
On the rough
อเมริกาเซ็นเตอร์
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ไม่ไม่
เมกาบางนา
ไม่ไม่ไม่
โอ้โห
อเมริกาบางนาเปล่า
วายทำไมเป็นงั้นน่ะแพ้ลูกสั้น
อ๋อ
กินในบ้านอ่ะแล้วยังตั้งลายด้วยดูดิกลัวไม่ลงจัด
ตรงนี้ลงเพื่อบีบโป
กลัวไม่ลงจัดตั้งลายด้วยอ่ะ
นี่ หลุมชอบหลุมชอบ
มีปรับหลุมอีกต่างหากโอ้โห แล้วเพราะคุณ
พี่
เจ้าพ่อคุณลุนช่อง มีปรับหลุมด้วยดูดูเขาทำ birdie putt สิบสามฟุต อ้าวเฮ้ยหลุด
โอ
เฮ้ย้ วันนี้
ขวาหนึ่งหลุม
ลายซ้ายนิดนึงฮะ ลายซ้ายครับเฮ้ยนั่นมันป่าหลังแล้วครับผมที่ธงสิที่ธงสิ เฮ้ยเฮ้ยเบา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 
โอ้ย ซ้ายเยอะไปหน่อย
อุ้ยไหลไปเท่าโปรชุบเลยว่ะอุ้ยไหลไกลกว่าโปรชุบอีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเบาเบาเบา
โอ้ยฮะ โอ้ถึงกับต้องตั้งลายกันเลยเดียวอะอะไรมันจะขนาด
ขวาขอบ
ไม่
นั้นโอ้โห
ไม่ไหวอะเราต้องตามชาวบ้านหน่อยดิ เฮ้ย
ขวาหลุมเลย
เยอะไปเปล่าเยอะไปเปล่า
เป็นหลุมเลยเหรอ
อ๋อ
เมื่อกี้คุณก็ให้ผมเล็งซ้ายไปทีแล้วนะ เฮ้ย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 
เฮ้ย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 โอ้
โอ้ย
ย
ผมเกลียด bathroom hole อ่ะ สามหลุมผ่านไป
เป็นไงบ้าง
กลับมาโดนแล้วผมหนึ่ง up
อืม
หนึ่ง down แล้วผม
ลูกนี้จะออกขวาอีกไม่ได้นะ
ในบ้านอ่ะพัตต์สู้ไม่ได้
เจอพิษ bathroom hole เข้าไป
เกลียดจริง
เดี๋ยวต่อหน้าต่อตา
จะลงอยู่แล้วนะเมื่อกี้
ไม่วิ่งไปลงแล้วเลี้ยวอ่ะ
มันลงแล้วนะเว้ย
งอแงแล้ว
ผมเริ่มออกอาการแล้วนะ
ไปซ้ายไว้
สายหรือเปล่าไม่
ไม่ตกทรายอ้อแอ
ซ้ายเลย
อ้าว
จัว ผมแทงแทงไปเอาอยู่
โอ้
อยู่ในทรายกับโปรชุบไอ้เหี้ย
อ่อนแล้วอย่างนั้นน่ะ
ข้ามทรายข้ามทราย
ทำซ้าย โอ้โห
อือหื
โอ้โห
อ
เก้าสิบหลาในทรายฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยสวยอะนะ สวยเลย
เฮ้ย เฮ้ยบ้านะ
อุ้ย อุ้ย
โอ้ยถอยหลัง วายวายอื้อหือคุณเบรดล้อซ่องมาไหมครับเนี่ย เจ็ดสิบเก้าหลา เอาหน่อยเว้ย เบอร์ดี้หน่อยเว้ย ปลดเจ้าบ้านหน่อย
สวยครับ
ดูดีอ่ะดูดี
ถอยหลัง
อืมถอยหลังไหม
โอ
โอ
โอ้
้
ย
ย
ย
ผมรู้ ผมคุมสเปนเป็นแม่ เดี๋ยวสิบสี่ฟีตก็ตรงนี้สิ
อ่ะประมาณนี้เลยมานั้นเลยใช่นะ
นึงกลับใจขวานึงมาโป
ยิงเหรอ
มันมันจะเยอะไปป่ะโป
เออ ผมว่ามันเยอะไป
นะ
นี่รวบซ้ายไปสองทีแล้ว ซ้ายไปสองรอบแล้ว
ยัง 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 ผิดซ้ายอีกมีหักอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ชนคานน่ะ ชิปไปพัดไม่ลงนี่ก็เรียบร้อยเหมือนกันนะโปรชู
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
เอ้ย
ย
เฮ้ย
เอ้ย โอ
เออ safe หน่อยฮะ safe หน่อย้ฮะ
สามฟีตสามฟีต
สามฟุตสามฟุตฮะ ระยะกำลังชนขอบเลยฮะ เนี่ยคือเจ้าบ้านเขามีการปรับลงปรับรูไง ปรับองค์ทรงองศาไง
ไม่คือมันมีลายขวาแล้วต้องหลุมมันต้องไปทางขวานิดๆเออ
โอเคโอเค พัดเพื่อยัน
โอ้โหกลางรู
easy ขนมกรุบจริงๆร้อยแปดสิบเก้าหลาเหล็กห้า เอาพัดคัด เฮ้ย กลางธงเลยว่ะ
โอ้ยกลางคิกเว้ย
โอ้โห
เฮ้ย กลางกิน
โอ้โห
โอ้
เฮ้ย
ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ
โอ้
้
ย
ย
yes
โอ้พุ่งไปสวยแล้วนะ
ร้อยแปดสิบเก้าเหล็กแปดเหล็กหกของผมเหล็กหก อุ้ยทำไมมันขวา
อุ้ยมันจะตกทรายที่เดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
ดีเลย
ลมแรงลมแรง
อุ้ยทำไมมันขวาลมแรงอ่ะ
โอ้
สิบหกหลา
แรงไปเปล่าโป
ไม่แรง
เฮ้ย
อุ้ยแรง
โอ้โหย
ดีเลยอ่ะ
ชิบหายแล้วครับผู้ชมชิบหายแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้ถอยแบบปากแก
ขวาหลุมหนึ่งโปขวาหลุมหนึ่งฮะ
ฮะ ขวาหลุมหนึ่ง
อืม
เรียบร้อยถูกแล้ว
ก็ยังหลุดอีกโอ้โห
อ๋อ กิฟกิฟฮะโบกี้โบกี้
ช่างเศร้ายิ่งนัก เฮ้ยสวยนะ
เฮ้ยทำไมมันงั้นนะ
มันชนขอบทราย
อุ้ย โอ้โหกลายเป็นดี
กลายเป็นดีอีก เฮ้ย
บ้านใครบ้านมัน
เฮ้ย
พูดได้คำเดียวว่าบ้านใครบ้านมัน
ชิปชนขอบทรายบั๊มขึ้น
หกฟีต
และใกล้ด้วย ลูกนี้ฮะ เพื่อขึ้นเป็นสองอัพของโปรชุบนะ เฮ้ยเฮ้ย bathroom hole
โอ้โห
เฮ้ยไม่หลุดเลยอ่ะ เฮ้ย
สนามบ้าน ผม
bathroom hole ไม่หลุดเลยอ่ะ รูแม่งแค่เนี้ย เนี่ย Are you okay?
ภาษี
ที่ห้าแล้วสองดาวอยู
เกาหลีกับชาว่ามีแว่นใช่ไหมว่าอันที่สองจะเป็นการเรียนแบบลาตินที่เราไป
่
อันนี้คือเน้นมาฉาใช่ไหมหรือว่า
ใช่
ไม่ดีว่ะ
เฮ้ย โอ บี หรือเปล่า
โดนถนนด้วยอ่ะ
ไปต่อ
โอ้ย
โอ๊ย
โอ้โห น่าจะปลดต้องรีบปลดแล้วผมอ่ะ
ดาวอยู่เท่าไหร่ปอ
ดาวอีสอง เจ้าบ้านบาสลูมโฮเก่งจัง
ต้องตุนไว้ก่อนเพราะว่าเขาเซียนสามหลุมสุดท้าย
ต้องปลดแล้วหลุมนี้ปลดก่อน
อุ้ย ตรงเป็นท่อเลยอ่ะ นี่ลูกกอล์ฟหรือท่อเอสลอนครับเนี่ย
อุ้ยเข้าน้ำไทยฮะ
โอ้โห
โอ้โห
อืม
สุดยอดตกหยุด
ลมเอาเขาไม่อยู่
ฮะ เฮ้ย
ลมดันเยอะลมดันลมมันดันไป
เฮ้ยทำไมมันเฟดอย่างนั้นน่ะ
on the sand
โอ้โห
โอ้โห
ไม่เอาเลยค่ะ
แย่แล้วผมวันนี้
ไม่ใกล้ๆหน่อยนะ
โอ้โห สวยว่ะ
โอ้โห
โอ้โหลม
ตรง ตรง
สวย สวยเลยจริงๆ
เฮ้ย
อื้อ
สั้นฮะ
ตามด้วย
หือ
สั้นครับ
อืมติดอยู่ นะ ร้อยสาม
ดูดีนะ
เฮ้ยมันดอกไว้ป่ะโป
คือมัน
อืม
โหน้ำหนักเป๊ะเลย
คือมันจะเลยแชมป์เลย
สิบฟุต
ได้ค่ะ
ทีเนี้ยมีปัญหากับ bathroom hole แล้ว
เอาแล้ว bathroom hole ผมจะปรับองศารับลูกโปให้
คุณปรับให้ผมลงหรือปรับให้ไม่ลงกันแน่เนี่ย
ให้ลงนะให้ลงนี่ลายมันจะโค้งเข้าหลุมพอดี
ทีเนี้ยเขาจะ
โอ้โห
ไอหลุมนั้นที่คุณชนคานว่าหลุมมันอยู่ตรงนี้
อ๋อโอเค
อ่า
โอเคได้
เอ๊ะ
เดี๋ยวลงพอดีครับ
พัดลงเพื่อมีโอกาสได้ไปต่อ
บีบ
อืม
หรือปลด
อืม
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ ยลงลูกแรกครับผม
สวยแล้ว จับเขาเรียกว่าจับ
มาได้ทันเวลาพอดี
จับ
คนร้อยสี่ห้า
พอชุบยังต้องรักษาระยะห่างนะครับถ้าเกิดคุณชิปไปแล้วพัดไม่ลงนี่
ขายโกโก้ด้วย
ผมตามตูดมาแล้วนะครับ
เราสองสอง
อืม ไม่ทำด้วย เดี๋ยว
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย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 
ฮัลโหล
ทำไมฮะ
ติดเนินเหรอ
ไม่ออนด้วยนะครับนั่นน่ะ
โอ้โห
ไม่ออนด้วยนะฮะ
งานเข้าแล้วครับ
ค่ะ
โอ้โห ชิปลงเพื่อยันฮะ
อ๋อถ้าเป็นสองคนหมื่นห้า
โอ้โหสิบเอ็ดฟีต
เหมือนจะเหลือหนึ่งเหมือนจะเหลือหนึ่ง
อ่าโอเค แล้วถ้าสี่ท่านล่ะคะ นี้ขอราคาวัตถุดิบเบื้องต้นก่อนได้ไหมคะเพราะว่าเผื่อเผื่อจะได้เวลาเตรียมจะได้
โอ้
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ฉัน
เฮ้ย
โอ้โห
ฉันจุบลงเลยอะ
คุณครับ
ไอ้เหี้ยเหมือนได้ถ้วย
คุณครับ
ดีใจเหมือนได้ถ้วย
คุณ
ผมทำได้บ่อยๆฮะถามพี่ชายผมได้ฮะ
เฮ้ย
โอ้โหตายแล้ว
บ้านใครบ้านมันโป
นี่เอาโปรแรงนะ
ไม่ใช่แล้วอาจารย์
เรียก
งั้นเดี๋ยวส่งตาราง
เฮ้ย
ฝังลูกเหรอ
อาการ
ได้ค่ะจะเริ่ม
พวกควกแบบนี้
ดูรอย ดูรอยดิรอยเดวอด
หุย
เฮ้ยโอบีเนี่ย
หุย
อุ้ยเอา
หุย
เข้าสวน
อะไรครับ
เฮ้ย
ดอกไม้
โอบีป่ะ
โอ้โหยังยังออกจากพุ่มมาอีก
สองคนหมื่นห้า
สามคน
ขอสามคน
ตรงจัด
ตรงนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนจากบอกเขาว่า
สุดยอด
วัตถุดิบอะทุกอย่างคือเอาเหมือนเดิมไม่ต้องเพิ่มวัตถุดิบอะไรบ้างแค่อยากเอาไปฟังด้วยเฉย
ยอด
โอ้มันทวนลมแรงมากอ่ะ
ลมทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆฮะ
เป็นเจ้าบ้าน ตีฮุกเข้าพุ่ม แล้วก็ตีอีกทีฮุกลงน้ำต่อ
ซ้ายมือนี่น้ำมันอยู่
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่เหรอ
หมดแล้ว
ก็จบจบไปฮุกลงน้ำก็จบจบไป สู้ไม่ได้ต้องเมาส์เวทอะ ดันเลยอ่ะ
ว่าน้ำจัด
โอ้โหคุณ
ว่าน้ำจัด
กลัวน้ำขนาดนั้นเลยเหรอครับผมนี้คือ
สาม
ต้องสู้แล้วครับ
สามห้า
ชีวิต
ผมเตรียมผ้าเช็ดตัวรอไว้แล้วฮะ
<laughs> เปียกน้ำเหรอบ้านะ
คือ
อุ้ย ลมขึ้นไปสิบสี่เลยเมื่อกี้ ลมขึ้นไปสิบสี่เลยนะโป
อุ๊ย อุ๊ย
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
อุ๊ย
เฮ้ยถึงเฮ้ยถึงถึงถึง
อ้าว โอ้โห
เออ
โอ้สบายสบายเลยอ่ะ
โคตรโหด
โอ้โห
แม่ ห้าสิบสามฟีต
หยอดดิ
ดูดิให้ผมมัดตรงเนี้ย
ต้องปาเก้เท่านั้น
นี่คือ
ปาเก้เท่านั้น
นี่คือสนามในบ้านของจริง
มันไกลมันไกลทำสองพัดก็พอ
โอ้โหบังคับบังคับให้มาพัดตรงปาเก้ด้วย
เหลือเท่าไหร่เก็บเท่านั้นนะ
อุ้ย
โหน้ำหนักดี
เฮ้ยสวยเฮ้ยลงเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย โอ้
เฮ้ย เฮ้ยอยู่บนปาเก้ลงได้อย่างนี้ได้เบิ้ลนะครับ
ไม่มีเบิ้ลนะ
ไม่มีเบิ้ลอีกโอ้โห
โอ้ลูกนี้สุดยอด
เศร้าเลยฮะเศร้าเลยฮะ
ปาเก้เจ็ดสิบเก้าหลาไม่ระยะลงผมเลย
อุ้ย
โอ้โห ไปไกลแล้วอะตอนเนี้ย เจ็ดสิบเก้าหว่าต้องหวังลงแล้วอะ ไปไกลแล้วอะ โอ้โห
พ่อแก้วแม่แก้ว
บนบานศาลกล่าวแล้ว
โอ้ยขวาว่ะ
โอ้โห
โอ้ ยอมไหมยอม
เหลือวันดาวแล้วครับ ไปฮะ เหล็กเก้าร้อยหกสิบสี่หลา ตั้งใจหน่อยหลุมนี้เผด็จศึกแล้ว
โอ้สวยว่ะโป
เฮ้ย มีสวยกว่านี้ไหมโป
โคตรสวยอ่ะ
หืม
เฮ้ยหยุดลูกหยุดจ้า โอ้โห พี จี เอ ทัวร์กินแข็งขนาดนี้เลยนะ จะปล่อยดอแล้ว
อืม
ขออนุญาตคนข้างๆก่อนนะครับปล่อยดอ ปล่อยประตู แก้ให้ผมแก้ให้ โอ้โหสวยว่ะ สวยจัดเลยลูกเนี้ย
เฮ้ยโอ้โห
อื้อหือ
โอ้โห
ปล่อยดอไม่เป็น
สวยจัด
ความรู้สึกมันเหมือนลงเลยนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ใจหายหมด chip in ลูกเอ้ย
ลงเพื่อกลับมาอีเวน
chip in
สวยว่ะ เบาไปครับ เบาไปครับ มีการบ้านนิดนึงนะฮะ
โอ้โห ตื่นเต้นเลยอ่ะ
ลงเพื่อไปต่อ
ไม่ลงก็ไปต่อฮะแต่ว่าการไปต่อของผมจะสั้นลงฮะ โอ้ย นี่ปรับ bathroom hole ให้ผมยัง
บอกองศายัง
ปรับแล้วปรับแล้วปรับองศาเรียบร้อย
ปรับแล้วใช่ไหม ปรับองศาให้ผมเรียบร้อยแล้ว
คุณต้องติดขวานิดนึงนะ
สองนี้มีวิชานี้มา เรื่องอุปกรณ์ตั้งแต่ตอน
โอ้
โอ้โห โอ้โห ลูกนี้
โอ้ตายแล้ว
โอ้พลาดโบกี้ครับ
ปรับ bathroom hole ให้ผิดที่ปะเนี่ย เฮ้ย
โอ้
คุณดูดิมันเอียงออกอ่ะเห็นมั้ยน่ะ
ทำไมบ้านลุงโฮมันเอียง
ก็เพื่อให้มันโค้งลงหลุมไหมฮะ
โหโคตรตรงอ่ะ เอ้า แฮร์ริงตันหรือเปล่า แฮร์ริงตันหรือเปล่า อือหือ
โอ้โห
ไดสั้นนะก็อย่างเงี้ย ไดไม่ถึงน้ำเอา
อืม
เฮ้ยทำไมไปงั้นน่ะ
เฮ้ยไม่ ไม่มันหักคออย่างนั้นนะ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะ
อุ้ย
โอ บี เอาเปล่า
ไม่โอ ไม่โอ ไม่โออยู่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 
โอเค ไม่โอ อยู่ฮะ
โอ้โหอ่ะ
โอ้โหเลยลูกนี้
โอ้โห ดี อยากเห็นนะ โดนหินนะครับ กล็อก อะไรเงี้ย ลูกเนี้ย
อุ้ย
สวยจ้าโปชุบ
โอ
เฮ้ย้โอ้โหอยู่
ย
โอ้โห อะดรีนาลีนหลั่ง สูงข้ามต้นไม้นี่งัดโชว์เลยเป็นไงฮะ
สวยว่ะ สวยว่ะ
ท่านผู้ชม
โอ้โหลูกนี้
อือหือ
ก็มาดิครับ
อืม
โคตรโหด
โอ้ยมือสั่นว่ะ แอร์เย็น แอร์เย็นมือสั่น
ยังไงยังไงโอ้โห
เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมเพื่อไปต่อ
อย่างเงาอ่ะ
อืม
โอ้เน้นมากเลยอ่ะถามจริงตอนไปแข่งคุณเน้นอย่างนี้ป่ะฮะ
ผมเพื่อไปต่อฮะ ไม่ได้เน้นเท่าไหร่ครับ อันนี้เป็นแมตช์เพื่อศักดิ์ศรีครับ
โอ้แล้ว
เอา
ไม่ขวาเยอะจังเลย
เอา
เฮ้ยวิ่งเข้าลายเลยเนี่ย
เอา
ทำเป็นเล่นไปเบฮิว
เอา
เบฮิวเปิดรูแล้วลูกไปอีก
เอา เออ
ขอท่าเมื่อกี้หน่อย
นี่คือเมื่อกี้ผมเข้าใจผิดใช่ไหมว่ามันคือหลุมสิบเจ็ดใช่ไหม
ใช่ผมก็ว่าทำไมโปรยังจะไปต่ออีกหลุมหนึ่ง คลับเฮาส์ก็อยู่ตรงนั้นเราก็เห็นด้วยกัน
นี่ตาเตอแสบหมดเลยฮะ เรียบร้อยครับโปรหนึ่ง and The Gang โอ้โห
ได้เสียบโปรหนึ่ง
ดูเลยครับ ถึงเบอร์ดี้หลุมสุดท้ายก็ไม่ทันอยู่ดีฮะ
โอ้โหไม่ทันจริง
เรียบร้อยครับหนึ่ง up เดี๋ยวรอบหน้าขออนุญาตแก้มือนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเรา ยินดีเลยครับ
ที่ที่เดิมเลยเดี๋ยวมาแฟร์เวย์โฮมใหม่
ที่เดิม มาใหม่
ไม่ไหว วันนี้เวลาน้อยได้แค่เก้าหลุม เพื่อนๆคนไหนสนใจ ที่อยากจะมีห้องซิมแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวติดต่อไปได้เลยครับ ที่โปรชุบครับ
ได้ครับก็จริงๆห้อง golf sim ที่เห็นอยู่นี้นะฮะจริงๆ budget น้อยมากใครสนใจอยากทำหรือว่ามี ต้องการคำปรึกษาอะไรติดต่อที่ลิงก์ที่ผมให้ไว้ได้เลยนะครับ
ถ้าถ้าใครดู PRO1 and The Gang
Mention ว่ามาจาก PRO1 and The Gang ผมมีของแถมให้พิเศษเลย
นะได้ยินแล้วนะครับ ต้องแถมนะครับ
แถมแน่นอนนะ
นะ
จัดไปชุดใหญ่
มีมีส่วนลดด้วยป่ะครับ
มีส่วนลดให้ด้วยฮะ
เอ้า จัดดิครับ
mention มาว่าจาก PRO1 and The Gang
อ่า จัดไปครับ ขอบคุณครับโปรชุบ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เบฮิวอิชอิชแพ้ครับก็ทำเป็น yes ไปงั้นนะ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
ยอดครับ